นะ หนุมานน้อยคุณโยม นะดูนอนดู <laughs> เออเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวพ่อมาเล่นด้วยนะครับ มาดูลูกชาย นอนนะคุณโยมนะ อ๋อ นอนนี้ ลืมตานะโยมนะเอ้ย วัน เอ้ย วันนอนคุณโยม ยิ้มซะด้วยนะ <laughs> สวัสดียามเช้าๆนะ ลูกจ๋อของเรานอนยิ้มสบายใจคุณโยม นะนอนยิ้ม <laughs> ทำไมทำปากอย่างนั้นวะ ตื่นแล้วนะคุณโยมนะ น่าจะได้ยินเสียงเปิดประตูอ่ะ อันนี้ ตีห้า ก็เลยแวบมาดูลูกคุณโยม มียุงไหมลูก ยุงก็พอมีนะโยมนะ ยุงยังพอมี นี่นี่ จับที่ขนจอ แต่จอก็นอนจะขั้นขั้นขั้น นะก็น่าจะอาจจะเป็นเพราะด้วย อ่า อืม ลมมันไม่โกรกตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องเอานี่ออกนะโยมนะนะน่าจะฝนใกล้หมดหรือเปล่า แต่ก็มันยังไม่หมดหน้าฝนนะลูก เพราะว่าลมมันไม่โกรกในช่วงจอคนเดียวนะช่วงนี้ ช่วงตรงนี้ไม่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 เป่า พอมันไม่เป่าแล้วมันก็ทำให้ยุงเนี่ยกัดลูกเนาะ ให้ลูก จ๋อครับ จ๋อ <laughs> อ้วนเอ้ย อ้วนครับ <laughs> ยุงกัดละลูกอืม ไหน เออไถตัวเอาหน้าไปมุดอยู่โอ้ยอ้วนเอ้ยอืม จะน่ารักไปถึงไหนลูก โอ้ยน่าสงสารจังเลย จากหัวก็เราหัวมุดเลยอยู่ อ้วนเอ้ยเอาเอา นะอืม ให้นั่งแล้วโยมนั่งสมาธิแล้วนะ วัน วันครับ <laughs> ตื่นไวโยมวันนี้ตื่นไวมากเลย นะลูกเอ้ย ยุงกัดเหรอลูกถึงว่ากลางคืนบางทียุงก็มีนะโยมนะ มันธรรมดานะธรรมดา ยุงกัดลูก นะ ต้องเอามุ้งมากางให้ลูกละมั้งเนี่ยฮะเอาไหมลูก เอา เอามุ้งไหม เอออ้วนกูเออ นอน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  ไหนง่วงไหมลูก ง่วง นอนไปนอนไป โอ้โห เหมือนเด็กน้อยเว้ย เออเออ เออเหมือนเด็กน้อยคนโยม อ้าว นะเหมือนเด็กน้อยเลย เฮ้ยอ้วนเอ้ย นะ อ้วนเอ้ย ไหนลูก หนาวไหม เอาผ้าห่มไหม อ้วนเอ้ยอ้วนนอนเว้ย อ้วนนอนแล้ว นะ หนุมานน้อยคุณโยม นะดูนอนดู <laughs> เออเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวพ่อมาเล่นด้วยนะครับ โอเคนะ ตอนเช้าพ่อมาเล่นด้วย ที่นอนอืม ไม่ได้ดูนะเนี่ยผ้าห่มผ้าห่มไม่มีมีแต่ที่นอนอย่างเดียวเลยที่นอนที่นอนให้ลูกนะ เอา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  เอา นอนเนี่ยลูกโอ้ หน้าหมดโอ้ยแบบแบบ ไถลงไปนะโอ้ยวันเอ้ย นะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆบรรดาญาติโยมนะ เข้าไปนอนข้างในดีๆลูกเออนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลูกจ๋อคนเดียวนะตอนนี้เขาไปนอนข้างในแล้วตอนนี้ ข้างนอกยุงมันอาจจะกัดได้บ้าง นะ พอไม่กลัวแล้วนะพอไปแล้วนะครับ โอ้คันแล้วลูกคัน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 เดี๋ยวก็วันแล้วพ่อมาเกาให้ลูก ได้ลูกเนนมาช่วยเกาให้เนาะ เออคัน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  เออนะ จอยจอย หน้าตาดู บ๊ายบาย